สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็มีไอเดียเก๋ๆมาฝากกันอีกเช่นเคย ซึ่งก็จะมาสอนทำกระดาษมัดย้อม อีกแบบหนึ่งโดยใช้สีน้ำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อนเลย สิ่งที่เราต้องมีนะคะ แน่นอนเลยก็คือสีน้ำ โดยตรงนี้เรามีสีม่วง สีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นภาชนะใส่น้ำ ขอไว้2ถ้วย ถ้วยหนึ่งเป็นถ้วยใหญ่ ถ้วยเป็นถ้วยเล็กนะคะ ต่อไปก็เป็นพู่กันทาสี จะมีทิชชู่ หรือว่ากระดาษที่ใช้สำหรับซับมันนะคะ จะเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ สุดท้ายก็คือหนังยาง โดยเราจะใช้ขนาดเล็ก อันนี้ส่วนตัวมีสีเหลืองกับสีส้ม เห็นไหมคะ เดี๋ยวขอแบ่งไว้ก่อน ขั้นแรกเราจะเริ่มที่ใช้กระดาษทิชชู่ โดยจะจับตรงกลางของกระดาษทิชชู่ขึ้นนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ค่อยๆจับไปนะคะ พอจับได้แล้วต่อไปก็จะใช้หนังยาง เอามารัดนะคะ รัดประมาณ 2-3 ทบก็ได้ค่ะ ให้มั่นใจว่าแน่นพอเนาะ แต่อย่าถึงกับกระดาษขาดนะ เสร็จแล้วต่อไปก็จะใช้หนังยางเส้นต่อไป มัดให้ต่ำกว่าอันแรกนะคะ จริงๆแล้วใครจะรัดมากกว่า2ก็ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ตัวอย่างอันนี้ขอใช้แค่2เส้นก็พอแล้วเนาะ จากนั้นให้นำทิชชู่ไปจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ยกขึ้นเลย เสร็จแล้วก็ค่อยๆบีบน้ำออกนะคะ ระวังอย่าให้กระดาษขาดนะ ที่เราต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าสีจะได้ติดกระดาษได้ง่ายกว่าเดิม ถ้าเป็นกระดาษแบบเปียกเนาะ ต่อไปนะคะใช้พู่กันจุ่มน้ำแล้วก็เริ่มระบายสีลงไปได้เลย อันนี้ขอใช้สีฟ้าก่อนแล้วกัน ตอนระบายระบายให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วต่อไปก็จะเปลี่ยนสีเอาเป็นสีม่วงแล้วกันเนาะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ต่อไปก็สีสุดท้ายแล้วนะ เอาเป็นสีแดงแล้วกัน อันนี้ขอเปลี่ยนขนาดแปรงนิดนึงนะคะ จะได้ ระบายง่ายขึ้น อันนี้พอลงสีเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะตัดหนังยางที่รัดไว้ตอนแรกออกนะคะ อาจจะใช้กรรไกรตัดหรือว่าใครจะใช้มือค่อยๆแกะหนังยางออกก็ได้เหมือนกัน แต่ที่ตัดเนี่ยเพราะว่าจะได้ เร็วหน่อย พอตัดเสร็จแล้วก็ค่อยๆคลี่กระดาษออกมานะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยค่ะ เท่านี้เราก็ จะได้ผลงานชิ้นเอกของเราแล้ว ทำเสร็จแล้วต้องตากทิ้งไว้ให้แห้งสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาหลังจากที่แห้งแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ส่วนตัวคิดว่าเล่นสีออกมาได้สวยเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับไอเดีย DIY เป็นไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ